เอาเรามาผัดผักรวมใส่ไก่เด้อพี่น้องเด้อ มีผักรวมทุกชนิด healthy food เราทำอยู่ร้านอาหารเราต้องลวกก่อน มันจะเอาน้ำที่ไม่ดีออกไปหมดก่อนเนาะ ลวกลวกลวก ตั้งกระทะไปเลย กระเทียมลง กระเทียมลงจ้า ไก่ก็สุกแล้วนะ ไก่ก็สุกแล้ว ทำแบบร้านอาหารเด้อนี่เด้อ ถ้าเราอยู่บ้านก็ใส่ไก่ก่อน คั่วไก่ก่อนจ้า ผัดแล้ว คั่วไก่รวมมิตร ผักรวมมิตร มีทุกอย่างเลย น้ำซอสลงไป ซอสก็แล้วแต่ผู้จะปรุงเนาะ มีผงนัว มีเกลือ มีออยสเตอร์ซอส น้ำมันหอย น้ำปลา น้ำซีอิ๊ว แล้วแต่คนจะชอบ เสร็จแล้วพริกไทยนิดหน่อย น้ำซุปใส่หน่อยนึง เผื่อให้มันมีน้ำมีนวล คั่วคั่วคั่วไป พริกไทยหยอดแล้วจ้า แม่ ผัดผัดผัด เสร็จแล้วจ้า ผัดผักรวมมิตร 12 เหรียญ เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้า มากับข้าว มากับข้าวเด้อ 12 เหรียญ 95 อเมริกาจ้า คั่วผักรวมมิตรจ้า 12 เหรียญ 95 เสร็จแล้วจ้า ไปเลย ไปเลย เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้า อร่อยมาก อร่อยมากเด้อ แซ่บเวอร์ ผัดผักรวมมิตรไก่จ้า แล้วแต่คนจะปรุงเนาะ พริกไทยหยอดนิดหน่อย กระเทียมเจียวข้างหน้า